นุ่งนิ่งนิ่ง
อ่าได้
ต่อละ
อืม
ให้แบบเนียนๆเลยนะ
เนียนเนียน
เอาแบบแบบใสๆนิดนึงนะ
ใช่เนี่ยเนียน พอจบ อันเนี้ยเนียนสุดแล้วจะได้ลงแป้งอ่ะดูกระจก
อุ้ยดูจบดิ
ดูกระจกก็ได้
ได้ยินเสียงหัวเราะจอยสักตุ๊บไหมล่ะ
ทำอะไรไม่เกรงใจหมัด
ก็นี้แหละก็บอกว่าเนียนสุดก็เนี่ยมันได้แค่นี้จะเอายังไงอีกคะพี่บัว มันได้แค่นี้เข้าใจไหมคะเดี๋ยว
เออเออนั่งนั่งเออเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยเรียบร้อยหน่อย
ไม่ต้องพูด
อุ้ย
มองบน
มองบน
ไม่ต้องมอง
เดี๋ยวก็ให้มองเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไม่ให้มอง
ไม่ต้องมองหลับตาไว้ค่ะ
หมดกัน
หลับตาจ้า อย่าให้เด้ อย่าให้เด้ ตีเด้ อย่าให้เด้
ตุ๊บเด็กตุ๊บ
ตีเด้ อย่าให้ อย่าให้
ไม่น่าขึ้นมาเลย
เน้น โอเคพอนะ ฟินิช ต่อยกูไหนครับ